สวัสดีครับทุกคน vlog วันนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการเดินทางนะ ประมาณเกือบ สอง ชั่วโมง ชั่วโมง สี่สิบ นาที บนทางแค่ หกสิบ กิโลเมตร ไปไหนเหรอ เดี๋ยวพาไปเฉลยครับ ตอนไปถึงที่หมาย ขับรถกันนะครับ หลังจากที่ขับรถมาแบบไกลมากนะครับ ไกลอะเกือบ สอง ชั่วโมง แล้วก็วันนี้เราจะอยู่ในงานของ Chery นี่เองนะครับ นี่คันที่เห็นอยู่แวบๆ วันนี้เราจะมา preview นะครับ สองคันนี้นะครับ ก็คือเจ้า Chery V ยี่สิบสาม แล้วก็จะมีในส่วนของ Tiggo แปด ด้วย มาลองดูกันครับว่าเป็นไงครับ รถจีนแบรนด์ใหม่ที่เข้ามาทำตลาดในไทยนะครับ เดี๋ยวผมขอจอดรถก่อน แล้วก็ลงไปเตรียมตัวนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน อันที่เห็นอยู่ก็คือ Tiggo แปด นะครับ ตัว เจ็ด ที่นั่งนะ ไปเดี๋ยวไปดูภายในกัน อันนี้คือรถที่ทุกคนน่าจะสนใจที่สุดนะครับ ก็คือเจ้า วี ยี่สิบสาม นี่เอง อ่า อย่างที่บอกนะครับ เห็นไหม เราอยู่กับเจ้า Chery วี ยี่สิบสาม นะ คือผมชอบความเป็น Chery อย่างหนึ่งคือ ถ้าฉันจะเข้าประเทศไหน ฉันจะขาย product อะไรเนี่ย ฉันเปลี่ยนมาเป็น Chery ได้หมดเลยนะครับ อย่าลืมนะว่าก่อนหน้านี้ในจริงๆมันเป็นแบรนด์อะไรนะ iCar ใช่ไหม คือ Chery เนี่ยชอบเปลี่ยนแบรนด์ทุกอย่างเป็นของตัวเองนะครับ อย่างเวลาที่เขาเข้าไปในอินโดเนี่ย ตัวโอโมดะ ซี ห้า ที่เราคุ้นเคยดีในไทยเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเป็น Chery ซี ห้า เลยนะ ง่ายๆ อ่ะ ภายนอกไปแบบไวๆ เพราะว่าวันนี้เวลาค่อนข้างน้อยนะครับ เอา เอาเท่าที่เราควรจะต้องไปอย่างไรก็แล้วกันนะ เห็นไหมว่าตัวรถเนี่ยมันจะดูคล้ายๆรถที่เป็น เอส ยู วี ทรงกล่องแบบยุคแบบรุ่นใหญ่ๆนิดนึงนะครับ คล้ายๆ โห ไม่อยากพูดแบรนด์อื่นอ่ะ ไม่พูดแล้วกันนะ ไปคิดเอาเองว่ามันคืออะไรนะครับ อ่ะ ก็มาดูกันว่าภายนอกนะครับ จะเห็นว่าดีไซน์การออกแบบเนี่ยจะดูเป็นรีโทรคลาสสิกนิดนึงนะ ไฟกลมเห็นไหม แต่ว่าก็ใส่เทคโนโลยีพวกแบบไฟ แอล อี ดี อะไรพวกนี้ใส่มาให้ครบแล้วนะ สวยงามลงตัว ชุดกระจังเนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวกับตัวถังนะครับ จะมีความทำให้มันดูเป็นออฟโรดมากขึ้นนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าสวยงามแล้วก็ลงตัวดีอยู่นะ ในขณะที่คุณมาดูล้อดินะครับ ล้อแบบตันนะ อาจจะดูแบบ ดูแบบสมบุกสมบันดูเหมือนรถทหารนะนะ ดูเก๋ดี ตัวยาง ว้ายางจีนนะครับ ก็จะเป็นไซส์ สองห้าห้า ห้าสิบเก้า นะ จะเป็นแม็กสิบเก้านะ พอมาป่าไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามีบันไดข้างนะ แบบรถออฟโรดเลยนะครับ แล้วก็ที่เบาะมันจะใส่ความเป็นแบบเทคโนโลยีนิดนึงเนี่ย ใส่ เอ็น เอฟ ซี ใส่อะไรเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ ทำให้ตัวรถเนี่ยดูแบบโอเคมากขึ้น ได้กล้อง สามหกศูนย์ แน่นอนนะครับ มองจากด้านข้างมือจับเนี่ยจะเป็นมือจับแบบพับหายเข้าไปในตัวรถนะครับ แล้วก็ถ้าไล่มาเนี่ย ด้านหลังเนี่ยตัวบานสามมันจะเป็นแบบทึบนะ เฮ้ยผมว่าโอเคนะ ออกแบบมาดีไซน์ค่อนข้างแบบโอเคเลยอะอ่ะให้ดูด้านหลังแบบมุมกว้างก่อนนะครับ เห็นไหมว่ามันก็จะมีในส่วนของไฟท้ายตัวชุดเซ็นเซอร์ตัวอะไรเนี่ยที่มาแบบโอเคเลยนะครับ มีในส่วนของไอ้กล่องที่กล่องเก็บของเล็กๆอันเนี้ยนะครับ แล้วก็จะติดกล้อง ซึ่งตำแหน่งติดกล้องผมว่า ดูแปลกๆนิดนึงนะ อาจจะต้องเดี๋ยวไปลองดูว่ามันแบบใช้งานแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ คืออาจจะไม่ได้มีเวลาถ่ายรายละเอียดมากนะ เพราะว่าเวลาค่อนข้างจำกัดสำหรับวันนี้ดูกันแบบคร่าวๆเร็วๆก่อนก็แล้วกันครับ มาดูภายในนะครับของเจ้า v ยี่สิบสาม กันสักนิดนึงนะอ่ะ ลากมาทุกคนเห็นอะไรอย่างหนึ่งไหม มองแวบๆเนี่ยเหมือนเป็นแบบรถทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีจอใหญ่ตรงกลางให้นะ โอเค สวยงามลงตัวแสดงผลทุกอย่าง แต่ถ้าคุณมาสังเกตดูจริงๆเนี่ยหน้าจอกลางที่เป็นหน้าจอขนาดใหญ่เนี่ยมันจะถูกแบ่ง partition นะครับ เป็นส่วนของการโชว์เรื่องของการขับขี่กับส่วนของหน้าจอแสดงผลต่างๆเนี่ยเห็นไหมถ้าคุณไม่ว่าคุณจะโชว์กดอะไรไปก็ตามเนี่ยมันจะเปลี่ยนแค่หน้าจอตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้มันจะไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้ไปว่ามันถูกเซตแบบนี้ จุดที่ชอบนะครับตำแหน่งการใช้งานทุกอย่างเนี่ยยังเป็นอนาล็อกอยู่แอร์เครื่องเสียงอะไรต่างๆ เป็นอนาล็อกเป็นปุ่มกดเป็นอะไรหมดเลย ซึ่งผมอะชอบนะ ตัว drive mode เนี่ยก็จะถูกเซตมาแบบค่อนข้างสวยงามแล้วก็ลงตัว ชอบมากเลยอะความแบบเขาเรียกอะไร ความวื้นวือของตัวรถนะครับดูสิ เปลี่ยนโหมดทีก็จะมีเสียงนี้ทีนะ อันนี้โอเค จุดที่หลายๆคนอาจจะงงๆ แล้วก็สงสัยอยู่ ไม่มีหน้าจอเล็ก นะครับ เห็นไหมไม่มีหน้าจอเล็ก ซึ่งเขาบอกแล้วว่าคุณสามารถซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยได้ มาติดจะเป็นอุปกรณ์ที่แบบเป็นหน้าจอกลมอยู่ตรงนี้ หรือจะเป็นหน้าจอยาวก็สามารถซื้อมาติดได้เช่นกันนะครับ การออกแบบเนี่ยค่อนข้างเรียบง่ายนะ ชุดไฟเนี่ยมีมาให้ แล้วก็จะมีในส่วนของออกออกมาให้ สอง ช่องด้วยเป็นออกวันออกทูนะครับ สามารถเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปตรงนี้ได้ อย่างถ้าเป็นรถโชว์บางคันเนี่ยเขาจะติดสปอตไลท์บนหลังคา ก็จะติดต่อเชื่อมผ่านช่องไฟตรงนี้มาเลยนะ อันเนี้ยถือว่าโอเคลงตัว ไม่มีในส่วนของกล่องเก็บของนะครับ ไม่มีอะไรเลยสักอย่างว่าเถอะนะ ก็จะเน้นความดิบ เน้นในเรื่องของดีไซน์การออกแบบที่เป็นเรโทรนิดนึง แล้วก็สวยงามลงตัวในแบบนี้ ถ้าชอบก็ชอบเลย ถ้าไม่ชอบเน้นใส่อุปกรณ์ก็ไม่ชอบเลยเหมือนกัน ชุดเบาะเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะโอบรับแล้วก็กระชับตัวดีเลย อันนี้ถือว่าดีตำแหน่งการนั่งเนี่ยสูงนะครับ สูงด้วยด้วยตัวรถเองด้วย แล้วก็สูงด้วยตำแหน่งของตัวคอนโซลหน้าที่ค่อนข้างสูง มันก็ทำให้เราเนี่ยต้องปรับเบาะเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะ ในการใช้งานนะครับ มีในส่วนของ wireless charger มาให้ มีช่องเก็บของต่างๆ นานาในรถเนี่ยมาให้พอสมควรเลย แล้วก็ถ้าฟังก์ชันโดยรวมๆเนี่ยถ้าเป็นสายออฟโรดเนี่ยผมว่าน่าจะชอบเลยนะรถคันนี้ เบาะที่นั่งด้านหลังเนี่ยครับถูกออกแบบมาเป็น สอง ที่นั่งนะ คือจริงๆอ่ะเขาบอกว่ามันสามารถนั่งได้ สาม คนแหละเป็นห้าเป็นห้าที่นั่งเพียงแต่ว่าถ้าเบาะดูจริงๆเนี่ยก็จะดูว่ามันถูก set up มาสำหรับการนั่ง สอง คนเป็นหลักนะครับ คนที่นั่งตรงกลางเนี่ยก็นั่งได้แหละ แต่ว่ามี belt มีสาย belt อยู่ข้างบนด้วยสามารถดึงมาใช้งานได้นะ เพียงแต่ว่าอาจจะแบบไม่สบายนะครับ คิดซะว่ามันเป็นที่นั่งสำหรับการนั่งอ่าเนี่ยสี่คนเป็นหลักก็แล้วกันนะครับ มีในส่วนของตัวเบาะที่สามารถปรับเป็นเตียงนอนได้นะครับ เดี๋ยว มาลองดูว่าปรับยังไง อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอจังหวะดีๆผมปรับให้ดูนะ มีในส่วนของการติดตั้ง ที่ห้อยที่เฮ้ยแบบถุงเก็บอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีดีไซน์ของตัวรถที่เป็นดีไซน์แบบนิดๆหน่อยๆเนี่ยใส่ไว้ตลอดคันเหมือนกัน อันเนี้ยสวยนะ ภายในห้องโดยสารสวยเลย คือถ้าใครชอบสายแบบเรโทรนิดๆออฟโรดหน่อยๆเนี่ยนะครับ รถคันนี้ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอน Chery เรียกกระเป๋าอันเนี้ยว่า school bag นะครับ เป็นช่องเก็บของเล็กๆ น่าจะเป็นช่องเก็บสายไฟนะครับ มีในส่วนของกล้องที่ถูกซ่อนอยู่นะ แล้วก็ตัวบานประตูหลังเนี่ยเปิดแบบสวิงนะครับ ให้พื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยที่พอสมควรพอตัวเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะอย่างที่เรารู้กันคือพับได้นะ สามารถพับลงไปได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บให้แบบมันกว้างไปอีกเพียงแต่ว่าถ้าจะพับอย่างเงี้ยต้องไปดึงไอ้เบาะด้านล่างลงนะครับ มันจะได้พับได้เรียบละเรียบง่ายนะครับ มีในส่วนของช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ ซึ่งให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แน่นอนครับ พวก utility ต่างๆในตัวรถเนี่ยให้มาอย่างครบครันลงตัวถือว่าดีนะ ไม่ไม่ได้แย่เลย มี hook มีขอเกี่ยวที่รองรับน้ำหนักได้ถึงสามกิโลเนี่ย อันนี้ทุกอย่างเนี่ยโอเคเลยนะ สวยงามครับ
ครั้งนี้ ground clearance ก็สูงถึง ยี่สิบเอ็ด เซนขับขี่จากกรุงเทพไปจนถึงเขื่อนช่วงของตัว iPad นะครับ ติดเป็น roll bar เหมือนที่ที่จับ
จอเล็กซื้อเพิ่มได้ด้วย
GoPro แหละสีมาให้ดูก่อน อย่างแรกก่อนจุดตั้งต้นน่าจะมาจากฝากระโปรงนะครับ
บ่นกันนักว่าเป็น
คือฝากระโปรงเนี่ยเป็น composite material นะครับที่มีการผสมมากกว่า
พลาสติกทั้งคันโชว์ให้ดูเลย ว่าตรงไหนเป็น composite คันไหนเป็นเหล็ก เดี๋ยวพาไปดูเจ้า Tiggo แปด ต่อ ขณะที่ Tiggo แปด นะครับ ก็จะเป็น เอส ยู วี ที่เป็น สามแถว เจ็ด ที่นั่งนะ อันเนี้ยก็จะดูมีความเป็นรถในสไตล์ของที่ยอดนิยมก็คือเป็นทรงที่เป็น crossover เอส ยู วี คันใหญ่ๆหน่อยนึง แล้วก็เป็น สามแถว เจ็ด ที่นั่ง คู่แข่งก็แถวแถวอ่า ซี เอ็กซ์ แปด หรือไม่ก็พวก Santa Fe พวกนี้นะครับ ดีไซน์เนี่ยจะเป็นดีไซน์แบบ Chery ที่เป็น traditional Chery นิดนึงก็คือกระจังหน้าใหญ่ๆนะ แล้วก็มีชุดไฟอยู่ที่มุมของตัวรถนะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคันให้เห็นแหละ กล้องสามร้อยหกสิบอะไรมีให้ครบคันนะครับ แล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นยาง ตัวของ Continental นะครับ Premium Contact เอออันนี้ให้ยางดีอยู่นะ ก็จะเป็นไซส์ แอบดูก่อน ไม่แน่ใจโอเคสองสามห้าห้าสิบสิบเก้านะครับ ถือว่าให้ยางมาค่อนข้างโอเคเลยอันเนี้ยสำหรับผมผมว่ายางค่อนข้างโอเค ได้มือจับแบบปิดเหมือนกันนะครับ แนบไปกับตัวรถเหมือนกัน แล้วก็ มีในส่วนของแหลกหลังคา มีอะไรมาให้แบบสวยงามลงตัวชัดเจนนะ ใช้งานดีอยู่นะครับรวมถึงในส่วนของ ด้านหลังเนี่ย เฮ้ย สวยนะ จริงๆ เป็นดีไซน์การออกแบบรถที่แบบดูดีอ่ะ ดูไม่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 ค่อยรถจีนอะไร แต่ก็เป็นแบบยอดนิยมก็คือได้ตัวชุดที่เป็นไฟแถบเนี่ย มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เฮ้ยโห ติดฟิล์มของ ลูม่าด้วยนะครับ สวยงามลงตัวดีอยู่ เดี๋ยวก็เหลือแค่เรื่องไปลองขับแหละว่าเป็นยังไงแล้วนะครับ จริงผมว่าดีทั้งคู่เลย เพราะว่าตัวของตัว Tiggo แปด เนี่ยน่าจะเป็นตัวขายเป็น product ตัวหลักเลยตั้งเป้ามาราคาต่ำล้านนะครับคงจะขับกันสนุกมากขึ้นแหละ พาดูภายในไวๆนะครับของรถ Tiggo นะ หน้าจอตรงกลางหน้าจอ สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอแบบใหม่นะ แล้วก็ตัวที่เป็น display เนี่ยจะเป็น สิบจุดสองห้า นิ้วรุ่นยอดนิยมที่เราใช้กันนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Wireless Charger นะครับ ห้าสิบ วัตต์มาให้นะครับ โหมดการขับขี่เนี่ยสามารถเลือกปรับได้นะ ก็จะมีโหมดในส่วนของ อี วี กับ เอช อี วี นะครับ ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เวลาเปลี่ยนโหมดเนี่ย ก็จะหมุน นะ แล้วมันก็จะขึ้นไปบนหน้าจอว่ามันสามารถเปลี่ยนโหมดไปไปมาได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ควบคุมซ้ายขวาโหมดความเร็ว แล้วก็ตัว Adaptive Cruise Control นะให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมถึงให้ในส่วนของการมอนิเตอร์คนขับนะครับ มาได้มาด้วยเช่นกันนะครับ รวมๆเนี่ยก็ถือเป็นห้องโดยสารที่โอ่อ่าน่าใช้งานดีอยู่เหมือนกันตัวชุดเบาะตัวอะไรเนี่ยโอบกระชับใหญ่โตอลังการนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ ซันรูฟแน่นอน roof ขนาดใหญ่ก็ต้องให้มาด้วยเช่นกันนะครับสำหรับตอนหน้านะ อันเนี้ยเมื่อกี้ลองนั่งขับมารู้สึกว่าเบาะเนี่ยมีความโอบกระชับตัวดี แล้วก็มีในเรื่องของเบาะระบายอากาศมีอะไรพวกนี้ให้มาอย่างครบครันลงตัวนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเบาะที่ทรงคล้ายๆด้านหน้า ก็จะเป็นลายลาย diamond cut มาอย่างสวยงามนะครับ มีในส่วนของที่เท้าแขนที่วางแก้วเนี่ยให้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของช่องแอร์นะสำหรับตอนหลังมา มีในส่วนของปรับ ซึ่งสามารถปรับไอ้เบาะข้างๆคนขับเนี่ยไปข้างหน้าได้นะครับ ตัวรถเนี่ยจะมีลักษณะการพับแบบที่เป็นแบบ one touch อยู่นะครับ ถ้าพับลงมาเนี่ย ฮึบยังค่อนข้างแข็งอยู่นะ เพราะว่า ยังใหม่อยู่นะครับ คุณก็จะเห็นว่ามันมีเบาะที่นั่งที่มันถูกซ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูว่าพอเปิดมาแล้วเนี่ยพอเป็นเบาะสามแถวมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอใช้เวลาแป๊บหนึ่งเพราะมันต้องเอาไอ้คานที่เป็น ไอ้ตัวบังเนี่ยออกด้วย เดี๋ยวเราดูแป๊บหนึ่งให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะที่แยกนะ เบาะสามจะเป็นเบาะแยกที่เป็นเบาะแยกแบบสองตัวเลย แล้วก็สามารถปรับเบาะตรงกลางเนี่ยขึ้นมาข้างหน้าได้เพื่อเพิ่มพื้นที่การนั่งของเบาะสามนะครับ ตัวเบาะจะค่อนข้างบาง แต่ว่าก็ให้ผู้อุปกรณ์มาหมอนรองศีรษะ belt อะไรเนี่ยให้มาอย่างครบครัน แล้วก็จะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือในการในการใช้งานเบาะสามเนี่ยครบครันดีอยู่นะ เอาจริงก็เป็นรถแบบเจ็ดที่นั่งแหละที่สามารถนั่งได้นะครับ ตัวเบาะคู่กลางเนี่ยถ้าคุณเห็นคือมันสามารถปรับได้หลายระยะมากนะครับ คือปรับแบบนี้ได้ แล้วก็ผลักลงมาได้ ระดับนี้เพื่อให้เบาะสามเนี่ยนั่งได้ด้วยนะ อันเนี้ยโอเค ลงตัวแหละใช้งานแต่เดี๋ยวขอลองไปยืมใช้งานจริงอีกทีนึงแล้วกันว่ามันดีหรือไม่ดีขนาดไหนยังไงนะครับ เอาจริงก็เป็นรถที่ห้องเก็บสัมภาระใหญ่โตอลังการกว้างขวางใช้ได้นะ คือไม่ว่าจะพับหรือไม่พับเนี่ยมันก็สามารถยกเข้ายกของไปได้อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าคุณใช้เบาะที่สามเนี่ยมันจะมีพวกตำแหน่งของที่วางแก้วเนี่ยมาให้นะครับ แต่ว่าไม่มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนสามนะ ก็ต้องอาศัยลมแรงๆจากแถวหนึ่งแถวสองมาเยอะหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือเนี่ยถือว่าโอเคเลย
เมื่อเรากดปุ่ม pause เราสามารถเก็บพลังงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมาใช้ในกรุงเทพได้ ก็มีให้นะครับ แล้วก็อาจจะอยู่ในแบรนด์ญี่ปุ่น เช่น ในเรื่องของถุงลมหัวเข่าด้านท้าย Multi Lane Watch ต่างๆ